เอาละครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ พอดีวันก่อนเนี่ยผมบังเอิญไปเจอ Game ฟรีใน Steam อีกแล้ว นั่นเองก็คือ Game นี้ครับ The Expendabros ชื่อคุ้นๆก็คือ ประมาณคล้ายๆกับหนังเรื่อง The Expendable นั่นเองเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง Game นี้
One, let's go!
โอเค Game ฟรีเนี่ยจะดีไม่ดีเราก็ต้องโหลดมาเล่นก่อนครับของมันฟรี นะครับมาครับมาเปิดฉากมาแบบโอ้โหเป็นแบบ ภาพเป็นบิตนะครับไป เฮลิคอปเตอร์อ้าวค้างอะไรอีกเนี่ย โอเคอะไรช้าช้าจังไม่เป็นไร ก็ Game นี้นะครับนี่เป็นแนวยิงถล่มระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับนี่ครับกด A ยิงแล้วก็ นี่กด A ยิงไปเรื่อยๆโอ้โหยิงแบบยิงทะลุ ผิวได้โอ้โหมีการใช้มีดไต่กำแพงครับขว้างระเบิดกด B ขว้างระเบิดครับกด A ไม่ใช่ A B เดี๋ยว Z กับ X ไม่ใช่จอยนี่หว่าโอเคลุยเลย นี่ครับก็แบบเฮ้ยเจอแบบ cutscene อะไรเนี่ย เป็นโห นี่ครับสั่งฆ่าประชาชนครับ พวกนี้ครับเต็ม ทหารนี่ไม่ใช่เป็นอะไรสักอย่างครับสั่งฆ่าประชาชนชั่วร้ายมาก เราต้องทำการถล่มมันครับโหดูเรา นี่ครับเฮ้ยกดอะไรฮะกด C ครับกด C จะเป็นการแบบใช้มีดหรือไม่ก็การมอบอาวุธให้กับพวกพ้องเราครับ นะครับ แบบยิงถล่มมันใช่ลุย โหมีโดดล่มมาโอ้โหโอ้โห โอ้ โหตายโดนระเบิดพลีชีพตายครับเรา พอเราเริ่มใหม่เนี่ยมันจะทำการแรนดอมตัวนะครับคือถ้าเล่นรอบแรกเนี่ยเราจะมีตัวเดียวแต่ว่าถ้าเราแบบปลดล็อกตัวละครแล้วก็จะสามารถเล่นอะไรก็ได้ จะแรนดอมมาเราจะให้เราเล่นโอเคจบด่านครับนี่ มีฮอมารับแล้วก็ระเบิดฐานศัตรู นี่ครับ5 วิ โอเคไปด่านต่อไปกันเลยครับนี่กลับมาใช้ โหมดคนเดิมอีกแล้วนะครับ ดูหน้าตาแล้วก็น่าจะเป็นแบบไอวา นี่มีปืนกู้ใครเนี่ยเจอบอสฝ่ายศัตรูวิ่งหนีไปแล้วครับเพนกันปลาลาบเลยเพนกันปลาลาบเนี่ยครับมาแล้วโอ้โหบุกไป มาเฮ้ย มายิงไม่เลี้ยงยิงไม่เลี้ยงมาโหมี อะไรเนี่ยรถตกเหว นะครับเป็นแนวระเบิดภูเขาปากกระท่อมเผากระท่อมนะครับ จะเรียกว่าแบบ แนวเหมือนคอนทรา ก็คือแบบแนวเดินลุยนั่นเองแล้วก็แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบการระเบิดภูเขาเผากระท่อมสูงกว่าครับแบบยิงทำลายทุกอย่างได้ครับขนาดพื้นก็พัง เปอร์เซ็นต์ตายส่วนใหญ่นี้น่าจะเป็นเพราะว่าโดนระเบิดตายเองมากกว่านะครับไม่ค่อยโดนจากศัตรูเท่าไหร่ มาไปเจออะไร นี่ครับ วิ่งหนีไปแล้วฮะอุ้ย อะไรเนี่ยโหหุ่นยนต์ โอ้โหโอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอะไร มีปืนกลด้วย อันตรายมากครับ มา อุ้ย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  มา นี่มาเจอหน่อยมาเฮ้ยทำลายยิงไปนู่นยิงอะไรจ๊ะ มาโอ้โหมาแล้วโอ้โหไอ้นี่ยากแท้ มา พังไปซะพังไปซะมาไม่พัง โอ้โห อึดนะเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นแบบบอสเหรอไม่เจอบอสเร็วจังโอ้ยอ้าว คว้างระเบิดว่าว เฮ้ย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  มา ไงพังแล้วดิพังหน่อยพังนาทีแต่ เฮ้ย อ้าวโอ้โหโอ้โหโหดร้ายมาก นะเหมือนป้อมเหมือนปืนมันจะพังไปแล้วก็บอกหนึ่งโอ้โหโอ้โอ้ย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  โอ้โห อะไรเนี่ย มันจะอึดไปหรือเปล่าอะไรอุ้ยเอ้ยตกอุ้ยอุ้ยอ้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายเลย ตายซะแล้ว มาเอาใหม่ ดูดิ ไม่ใช่เอาใหม่ เนี่ยครับมันจริงๆมันเหมือนกับแบบบังคับตายนี่แหละแบบว่าเราจะโดนจับไปครับ นี่ ครับเราก็ต้องนี้ครับ เราก็ต้องทำการแหกกรงขังออกมาครับ นี่ดูหน้าตาครับหน้าตาเหมือนแบบซิลเวสเตอร์สตาโลนมาก กดครับกด Z ย้ำๆเพื่อแบบกระชากเชือกมาโอ้โหเอื้อ นี่โชว์กล้าม โชว์กล้าม มาไม่มีอะไรคุมขังเราได้ครับ ไปเลย เอ้าแล้วทำไมออกมาเป็นลุงนี้อ่ะเป็นลุงพ่นไอ้ยิงไฟเฉยเลย งงเอาเถอะ ไปลุยต่อ เนี่ยครับ เราก็จะมีภารกิจช่วยเพื่อนได้ครับแล้วก็การช่วยเพื่อนก็จะแบบชีวิตเราก็จะเพิ่มขึ้น ได้แต่ละคนก็จะมีระเบิด แตกต่างกันนะครับอาวุธแล้วก็ระเบิดแตกต่างกันแต่ว่า ยังกด C เป็นการฟันใช้มีดโจมตีเหมือนเดิมตัวนี้เป็นการยิงระเบิดครับ ยิงแบบเป็นเหมือนแบบระเบิดติดตามได้ ก็ใช้ยากนิดนึงใช้ยากพอสมควร แต่ว่าก็ยังคง ระเบิดเถิดเทิงเหมือนเดิมครับ นี่ครับ Gatling gun ครับยิงแล้วเราจะถอยหลังไปนิดนึง มา ไม่มีอะไรหยุดเราได้แล้ว มาเลยเต้มาเลยเอ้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 ยมาช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนมาคราวนี้ใคร นี่ครับยิงอันนี้คืออาโนแน่นอนครับดูจาก step แล้วนะครับเป็นระเบิดขว้างเป็น เรดาร์ missile ครับ นี่อันนี้เป็น ระเบิดเพิ่มเก็บกล่องระเบิดนิดนึงเอ้ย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  มาอ้าวเราจะขึ้นไงเนี่ย เราต้องขึ้นไปหอวิทยุรับสัญญาณครับ โดดโดดเอ้ยไม่ถึง ยิงพื้นแม่งเลยเนี่ยมา นี่ครับระเบิดไปแล้วครับ ผ่านไปแล้วอีกด่านหนึ่งนะครับ24 วินาทีไอ้1 นาที 24 วิ โอเคไปด่านต่อไปเลย พอเริ่มด่านใหม่เนี่ยเลือดเราก็จะแบบกลับไปเป็นหนึ่งเหมือนเดิมคราวนี้น่าจะใครวะคว้างมีดด้วยครับโคตรเจ๋ง เปลี่ยนเป็น shotgun อีกแล้วครับ shotgun เหมือนแบบในโอ้อ้าว พูดมากตายเลย shotgun แบบใน Metal Slug อันนี้เป็น อินเดียนาจานาจา นะครับว่าเป็นไงล่ะโอ้โหโคตรผิวโคตรผิวเป็นไง ใช้มีดฟันชุบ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  นี่ครับ หยุดไม่มีอะไรหยุดเราได้แล้วไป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 โอ้โหโอ้โหโคตรโคตรโหดโคตรโหด มา มา Gatling มา Gatling มาเจอกันหน่อยเจอกันหน่อย ตัวถือดูตัวใหญ่ๆถือ Gatling เหมือนกันนะครับเราก็ใช้ Gatling ยิงทะลุถล่มทลายทะลุทะลวง ทำลายแม่งทุกสิ่งทุกอย่าง เฮ้ย ammo ไม่เป็นไรครับเราเหลือเยอะ เนี่ยได้เพื่อนอีกแล้ว เนี่ยได้ลงอาโนอีกแล้ว มา คว้างระเบิดนะครับ ไม่ถึงอ้าว มาละ มาตูม เป็นไงนอนไปครับนอนไป ต้องบอกว่าเกมนี้เรท18 บวกแน่นอนนะครับคือเลือดจะกระจายขนาดนี้ โอ้ยเจอเพื่อนละเจอเพื่อนละเจอเพื่อนแล้วมารอก่อนนะจ๊ะ มา ได้ไข่มาได้ ลุงสตาร์โลนอีกแล้วครับปืนคู่ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยิงไล่หลังมาแต่ช่างหัวมัน บุกไปก่อนครับระเบิดตูมตามตูมตามกันเลยทีเดียวนี่ครับใช้มีดปีงครับ เอาระเบิดไปแดก โอ้โห ไปไป มาครับนี่ยิงเรายิงระเบิดไม่โดนใครเลย มาครับก็นี่อะไรเนี่ยมีใส่หมวกเนี่ยก็ทำตัวเหมือนเป็นผู้บัญชาบัญชานะครับเอาระเบิดไปกินดีกว่าครับ อุ้ยโอ้โหมีพลล่มครับพลล่ม เราไม่สนใจครับ ขึ้นหอแล้วก็โดดขึ้นไปเลย นะครับ1 นาที 41 วิครับ อันนี้มันรวมเวลาทั้งเกมหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจอ่ะมาคราวนี้เราได้เป็น ตัวขว้างระเบิดกันครับนี่ครับได้ ขว้างมีดนะครับ มาคราวนี้อะไรกัน นี่ครับเป็นรถถังไม่ใช่รถบรรทุกโอ้โหรถบรรทุกบ้าน ไอยิง ปืนใหญ่ได้เหรอโหดไปนะ นี่ครับแถมโดนมีดพัง ปืนใหญ่เอ้ยรถบรรทุกโดนมีดขว้างใส่พังได้นะครับต้องเป็นรถบรรทุกที่กากมากนั่นเองนี่ครับเราเจอลิสมีดสั้นครับ นี่เฮ้ยชัว มา นี่ครับไม่มีอะไรหยุดยั้งมีดของข้าได้ครับ รวดเร็วและรุนแรงและฉับไวครับเฮ้ยเจอเพื่อนเจอเพื่อน มาครับเป็นลุงอาโนอีกแล้วครับ อาโนฮัช มาโดดลงมา ห้อยสลิงโดดลงมาอย่างเท่ครับโคตรหล่อ มา โดดล้มลงมาให้แบบเราฆ่ามาก ไปต่อไปล่ะมาไปมาอึดค่อยๆไปครับ นี่ครับ โผล่หน้ามาเอ้ยอ้อมมาดักข้างหลังนะครับเมื่อกี้ กลับมา นี่ครับกล่อง ได้เปลี่ยนตัวละ ไม่ใช่เปลี่ยนตัวคือตายตอนไหนวะ โอ้ มาไม่เป็นไรเรายังมีชีวิตเหลือเยอะแยะครับ ไปยิงระเบิดก่อนเดี๋ยวเผลอยิงเดี๋ยวไปอยู่ใกล้ๆแล้วเผลอยิงตายเองไง อนาถจะตายอนาถมากนี่ครับ เจอมา จบอีกด่านแล้วครับตอนนี้ เฮ้ย ว่าแปลว่าเป็นเวลาของแต่ละด่านนะเนี่ยไม่ใช่แบบเวลารวมแล้วเพราะว่านี้ก็เมื่อกี้1นาที41อันนี้1นาที35นะครับ โอเค มา นี่ครับโอ้เจอถังแก๊สครับ ยิงถังแก๊สเป็นจรวดเลยทีเดียวเชียว นี่ครับฆ่าหมูฆ่าอะไรกันไป นี่ครับฟันหมูเล่น เฮ้ยเราเห็นสัญลักษณ์ให้เพื่อนช่วย แต่ว่าเราไปเก็บข้างบนก่อนดีกว่านี่ครับ ไป เป็นมีดไงมีดบินมีดบิน มีดบินนี้อะไรวะ มีดสั้นไรลักษณ์ หรือเปล่าชื่ออะไรอะ ชอลิเฮียงใช่ไหมจำไม่ได้ อ่ะ ลืมโอเคได้ครับได้ลุงนี้อีกแล้วนะครับ ระเบิดไประเบิดไป เฮ้ย มีดสั้นนี้ไม่ใช่ชลีคิมฮวง <laughs> ตกนิยายจีนซะงั้นอ่ะมาเจออีกคนนึงแล้วครับ โอเคเราจะได้ใครครับเฮ้ยนี่ครับเรามีระเบิดถ้ากดระเบิดของอันนี้จะเป็นแบบรถบังคับวิทยุครับรถบังคับวิทยุระเบิดได้ นี่ครับ ไป มาโอ้โห คือแบบเวลาเราฟันมีดโจมตีเรามีโอ้โห เผลอไปฟัน ระยะมาใช้ระยะประชิดแล้วยังไปฟันระเบิดอีกนะครับ ถ้าเราใช้มีดเมื่อกี้นะเราบินได้นะเวลาแบบกระโดดฟันบินได้นะ โคตรเจ๋ง นะนี่เจอเพื่อนแล้วนะมา อ้าวโดดขึ้นยาก เฮ้ยเอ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 ้ย มาครับคนเหล็กของเรากลับไปอีกครั้งหนึ่ง เจอหมาก็ไม่สนครับ นี่ อันนี้เป็นฐานยิง missile ครับเราก็ยิงมันก่อนที่มันจะได้ยิงมาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ครับเราก็ทำลายมันอย่าให้มันมาโดนยิงโดนเราได้ครับไม่งั้นก็ Game นี้ทุกอย่างโดนดอกเดียวตายหมดนะครับ แม้ทั้งศัตรูทั้งตัวเราเองก็คือแบบ เปราะบางเหลือเกินอ่ะทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน ก็แบบว่ากระสุนโหดร้ายสุดๆอาจจะเหมือนจริงก็ได้นะครับเรื่องอย่างนี้ มา อุ้ยโอ้โหถังแก๊สระเบิดครับ ตีว่อนกันเลยนะครับถังแก๊ส ไปไหนไหนมา มาไป โอ้แล้วก็อะไรเนี่ยเฮ้ยอ้าวสวยละ เกือบสวยเป็นแบบว่าเลื่อยนี้เราโดนเราก็ตายเหมือนกันนะ ไม่ใช่เหมือนกันโดนแล้วตายแน่นอนเลยแหละ เนี่ยมาเจอเพื่อนอีกแล้ว มา เฮ้ย ตอนนี้ ใคร เอาไปเลยครับโอ้ยอู้เกือบตายเกือบตาย เอาไฟไปกินมา พอมารับแล้วระเบิดฐานมัน มา คราวนี้โอ้2 นาที 36 วิเลยเหลือ มาเหมือนกันนะเนี่ยเยอะเยอะ โอเคครับ ต่อไปโหลดช้าจังมาแล้วคราวนี้เป็น นี่ครับเอามีดบินไปกินนี่ครับ มีดบินเอ้ย นี่ครับรวดเร็วว่องไวฉับไวใช้มีดบินไม่ใช่มีดบิน เฮ้ยเอ้ยอู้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 เพื่อนเจอเพื่อน นะครับ ไปปืนคู่ อ่ะ ไหน มาโอ้โห จะวิ่งมาระเบิดคุณเหรอไม่มีทาง นะครับคืออย่างที่เห็นนะครับเลื่อยเราก็จะยิงให้มันแบบ พังได้เหมือนกันมันก็จะแบบไปวิ่งไล่ โจมตีใส่ศัตรูเอาโดดทึบ มา เก็บให้หมดเก็บให้หมดนะครับ บูร่างผ่านกันเลยทีเดียว มาไป ส่งจรวดขึ้นฟ้าไปแล้วครับ เฮ้ยชึบได้ลุงเกตติ้งอีกแล้วมาเกตติ้งดวลกันอีกรอบมา ไปชั่ว อู้เชื่อตายเลย ทำอะไรของกูเนี่ย มาไม่เป็นไรนี่ครับ ยิงไอ้นี่ให้มันพังออกมาก่อนเพื่อความปลอดภัยครับ มาไหนดูซิ อุ้ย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 ยิงระเบิดยิงจรวดอ่ะโอ้โหมีหมาวิ่งไล่ด้วยหมาวิ่งไล่หมาวิ่งไล่ มา เราเล่นยุทธการใต้ดินนะครับ มาแล้ว เอ้ย โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนหมากัดตาย มาคราวนี้มาใหม่ คราวนี้ไม่โดนแล้วคราวนี้มาด้วยปืนไฟครับ ปืนไฟชุ่มชุ่ม นี่ครับเผาทุกอย่างให้ราบเป็นหน้ากองครับ นี่ไปไปไม่ไปไม่ไปไม่ไป เจอเพื่อนเจอเพื่อนอุ้ยอุ้ยเกือบตกมา นี่ครับเราไม่ต้องไปตามทาง ที่มีก็ได้ครับคือเรา ระเบิดทุกอย่างมันไปเลยเจออะไรขวางทางก็ระเบิดมาให้หมด มาถึงแล้วถึงแล้วขอส่งสัญญาณครับจบอีกด่านหนึ่งแล้ว เรียบร้อย โอ้1 นาที 55 วิครับ ต้องบอกว่าอันนี้น่าจะใกล้จบแล้วมั้งเนี่ย จริงๆรู้จำไม่ได้ว่ามีกี่ด่านแต่ว่า มันจะมีบอส2ตัวมั้งถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นบอสหุ่นเดี๋ยวน่าจะด่านนี้แหละเจอบอสหุ่นละแล้วก็จบบอสหุ่นแล้วก็จะ อีก 2-3 ด่านก็จะเจอบอสใหญ่ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้เรา เอาแค่บอสตัวนี้แล้วกันโอเค ไปนะ นี่ ลิฟต์ มากดลิฟต์มากวนประสาทลิฟต์ก่อนแล้วก็ไปต่อนี่ครับ ลงทุ่นระเบิดครับตรงนี้เป็นทุ่งระเบิดถ้าแบบเดินสุ่มสี่สุ่มห้าก็ตายอนาถนั่นเอง นี่ครับโดดลงมาทำไมลงมาทำไรลงมาทำไร มา เดี๋ยวแล้วครับช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน มาครับไปเลยสาดกระสุนอุ้ยหมา วิ่งครับวิ่งมาจะถึงแล้วจะถึงแล้ว นี่ครับมีละนี่ไง อาซีนครับอู้ โดนเหยียบเลยไป2ตัว มาเฮ้ยเอ้ยโอ้ โอ้ยังไม่ทำอะไรเลยแต่เลี้ยว ไม่เป็นไรเอาแก้มือครับ นี่ไปเอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกินอ่ะไม่โดนด้วยอู้อู้หูอู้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 ใจเย็นใจเย็น เอามีดไปสู้กับหุ่นยนต์เหรอ จะรอดไหมเนี่ยนี่เอาสาดมีดเข้าไปสาดมีดไป สาดมีดมา ปึ๊บนี่พอมันกระโดดมาด้านหลังด้านหลังเข้าด้านหลังตลอด นะครับ พระเอกที่ดีต้องเข้าด้านหลังศัตรูครับอึชมา โอ้โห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 เหมือนจะเจอเพื่อนอีกคนนึงครับช่วยไว้ก่อนช่วยไว้ก่อน มานี่นะครับ นักยิงระเบิดครับ ตรงนี้คือสุดฉากแล้วครับตกไปก็ตายหานั่นเอง ไปเลยเอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกิน มา อุ้ยอุ้ยโอ้โหอู้ หืม โอ้ เอาไหม มาเจอกันหน่อยเจอกันหน่อยป้า เอาระเบิดไปเอาระเบิดไป หน้าปามลงหน้าปามลงตุ่ม ไปครับเอาไปครับเอาไปเอาไปอุ้ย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 มาแล้ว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 อุ้ยอุ้ย กลัวจะกลัวไปเอาอุ้ยโอ้โหโอ้ยเยอะมากเยอะมากเยอะมากมา ตอนนี้โอ้โหเอ้ยเอ้ยโอ้ตายแล้วไปครับปืนคู่กันหน่อยปืนกันหน่อยเจอปืนคู่กันหน่อยครับ เอาระเบิดกดระเบิดรัวๆไม่โดนอะไรเลย อะไรเนี่ย อ่ะ มา มาสิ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  เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ตามมาตามมาเอ้าโอ้โห ตายอย่างรวดเร็วครับ มาทีนี้ก็ มาวิ่งลงมาสิอ่ะ มา อ่ะไม่ตามมา อ้าวไปไหนเนี่ย อ่ะ เอาไหน อะไรเนี่ย ไม่มาเหรออยู่ไหน มา มาหาเองก็ได้มาหาเองได้ มาโอ้โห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  มาขึ้นไปยิง แล้วจะขึ้นไปไงเนี่ย นั่นยิงดักทางตลอดเลยอะแล้วแบบ ยังไงดี เอาไงเอาไงโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไป ยิงไปทางใต้ดินก็ได้ครับ อุ้ย โอ้โหดร้ายโหดร้าย มาอู้ ตายเลย Mission fail ไม่เป็นไรเกมนี้ไม่มีแบบว่าไม่มีหมดนะครับ continue ได้เรื่อยๆ นี่ครับแล้วก็มาโผล่ตรงจุด save ด้วยนะครับ นี่ครับ มา ต้องเก็บชีวิตไว้ก่อนนะครับก็มีไม่งั้นก็อาจจะตายง่ายๆก็ได้ครับ มาแล้ว มาอีกก็เอาอีก นะตอนนี้เป็นไงครับ ปืนคู่เหมือนเดิมปืนคู่เหมือนเดิม มายิงอะไรมาเอาระเบิดไปกินเอาระเบิดกินโอ้ ไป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  นี่ครับรัวระเบิดไปเลยครับอู้ตายเลย ก็เอาระเบิดลงให้มันแบบให้มากที่สุดก่อนครับให้มันแบบตายตายไปซะ มา shotgun shotgun นี่ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ยมีสายมีสายอู้ นะ ไอ้โหมาช่วยเพื่อนก่อนนะครับช่วยเพื่อนก่อน อ้าว ยังใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย มาโอ้ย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 หนีก่อนหนีก่อนแล้วหนีก่อนแล้ว โอ้โหโอ้โอ้โอ้ มาช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนมาแล้วครับ มาเอามีดไปสู้มีดมาสู้มีดสู้มาแล้วมีดมาแล้วมีดบินมีดบิน อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ยิงลายยิงลายยิงลายมา อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนแล้วอ่ะ อยู่ไหนแล้วอ่ะโอ้ไปอยู่บนที่สูงอีกแล้วอ่ะ ว่าไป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  นี่ครับชวิงชวิง เฮ้ยอู้อุ้ย มา เจอปืนระเบิดสักหน่อย นี่ครับ ไปไปไปนี่นี่นี่ยิงรัวๆครับยิงรัวๆยิงรัวๆเลยยิงรัวๆเลย ไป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  นี่ครับอยู่ที่สูงได้เปรียบอ้าว ชนะแล้ว เฮ้ยอ้าวแล้วใครเล่นอะไรเนี่ย Battlefield 4ไม่เกี่ยวกับเรา โอเค สำหรับอันนี้ก็ถึงแค่ด่านนี้ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะครับตอนนี้ก็น่าจะ20กว่านาทีแล้ว เพราะงั้นเดี๋ยวช่วงบอสประมาณ 2-3 ด่านสุดท้ายก็ไว้ก่อนนะครับนี่ครับโผล่มาเนี่ยให้อาวุธฆ่าหมูเล่นก็ได้ ก็เป็นเกมที่ต้องบอกว่า ปลดปล่อยอารมณ์มากครับคือบูล้างผลาญระเบิดกระจุยกระจายนะครับยิงแม่งทุกอย่างให้ขวางหน้าได้เลยแต่แบบอาจต้องใช้ทริคนิดนึงนะครับบางตัวก็ไปชนซึ่งหน้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเอาละครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ